มหาเทพยุทธหยุดพิภพตอนที่ห้าสิบหก ท่านพ่อ ไม่เห็นร่างปรากฏอยู่ตรงหน้า สีหน้าหลินตงก็เปลี่ยนเป็นดีใจ รีบทักทายบิดาทันที เจ้าเด็กดื้อด้าน ข้าบอกให้รออยู่ด้านหลังและคอยสอดส่องเท่านั้น กล้าดียังไงถึงได้บุกเข้ามาในดงต้นไม้เหล็กด้วยตนเอง ตามคาด ผู้ที่ยืนขวางอยู่ด้านหน้าหลินตงก็คือหลินเซี่ยว เขารีบพุ่งตัวมาทันทีที่เห็นสัญญาณไฟขอความช่วยเหลือ เขาอดไม่ได้ที่จะหันกลับไปต่อว่าหลินตงอย่างโกรธเคือง ชินหยินที่ยืนอยู่อีกด้านหนึ่ง รีบเดินเข้ามาพลางชี้นิ้วไปยังพื้นดินที่เสียหายและอธิบายเสียงขุ่น นายท่าน โปรดอย่าโทษนายน้อยหลินตง ถ้าเขาไม่นำพวกข้าลอบเข้ามาในดงต้นไม้เหล็ก ข้าเกรงว่าดงต้นไม้เหล็กแห่งนี้จะเหลือแต่ซาก เพราะการกระทำของตระกูลเล่ยเป็นแน่ เมื่อได้ยินคำบอกนี้ หลินเซี่ยวก็ต้องตกตะลึงบ้าง เขามองไปยังจุดที่ฉินหยินชี้ พลันเห็นสภาพพื้นดินสีดำที่เต็มไปด้วยกลิ่นเน่าเหม็น สีหน้าของเขาเปลี่ยนเป็นย่ำแย่จนถึงขีดสุด หลินเซี่ยว ถึงแม้ข้าจะสูญเสียดงต้นไม้เหล็กนี้ให้กับตระกูลหลิน แต่เราก็ยังไม่ได้ยกให้อย่างเป็นทางการ ดังนั้นที่แห่งนี้จึงยังเป็นกรรมสิทธิ์ของตระกูลเล่ยอยู่ วันนี้ที่เจ้ากล้าบุกรุกเข้ามา เพราะคิดว่าจะหยามเกียรติตระกูลเล่ยของข้าหรือ ขณะที่หลินเซี่ยวเริ่มมีสีหน้าแย่ลงเรื่อยๆ เสียงเกรี้ยวกราดเสียงหนึ่งก็ดังขึ้นใกล้ๆ ผู้ที่เพิ่งมาถึงคือสองคู่หูตระกูลเล่ย พวกเขากำลังเดินนำหน้าชายสิบคน เร่งรีบเข้ามาควบคุมพื้นที่ ไอ้สารเลว ถ้าข้าไม่บุกเข้ามาถึงในนี้ ตระกูลเล่ยของเจ้าคงจะทำลายต้นไม้เหล็กจนพังพินาศไปหมดแล้ว หลินเซี่ยวหัวเราะออกมาอย่างเย็นชา จ้องไปยังเหลยหญิงและคนอื่นๆด้วยสายตาเดือดดาล เมื่อได้ยินเช่นนี้ สีหน้าของเหลยหญิงและเหลยนั่วก็เปลี่ยนไป พวกเขากวาดตามองไปยังพื้นที่โดยรอบของดงต้นไม้เหล็ก เลิกคิ้วขึ้นพร้อมกับสาปแช่งอยู่ในใจว่าไอ้พวกคนงานไร้ประโยชน์ น้องสาวนี่มันเกิดอะไรขึ้น จังหวะเดียวกัน หลินเขินก็วิ่งเข้ามาพร้อมกับคนตระกูลหลินจำนวนหนึ่ง เมื่อเห็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ก็เอ่ยถามหลินเซี่ยวเบาๆ หลินเซี่ยวอธิบายทุกอย่างให้พี่ชายฟังสั้นๆ เมื่อหลินเขินรู้ว่าตระกูลเล่ยคิดไม่ซื่อ วางแผนจะทำลายกระทั่งดินในการเพาะปลูกต้นไม้เหล็ก ถึงปกติเขาจะเป็นคนเงียบขรึม ทว่าความแค้นกลับลุกไหม้ขึ้นภายในใจ นี่เป็นการกระทำที่ต่ำช้ามาก หลินเขินจ้องเขม็งไปที่เล่ยหญิงและคนอื่นๆ กล่าววาจาขึ้นอย่างเยือกเย็น ตระกูลเล่ยของพวกเขาช่างน่าทนเสียจริง มิน่าถึงได้เลื่อนวันส่งมอบมาตั้งหลายหน นี่ยังกล้าทำลายผลผลิตที่ตนเองฟูมฟักมาอย่างนานอย่างถอนรากถอนโคน แม้แต่พื้นดินก็ละเลงทิ้งอย่างไม่ใยดี อีกด้านหนึ่ง กลุ่มคนตระกูลหลินก็กำดาบถือมีดไว้ในมือแน่น สีหน้าท่าทางแข็งกร้า พวกเขาคิดว่าการต่อสู้ครั้งใหญ่คงเกิดขึ้นในอีกไม่ช้า หากยังพูดจากันไม่รู้เรื่อง หลังจากแผนการของตระกูลเล่ยถูกเปิดโปง สีหน้าของเล่ยหญิงและคนอื่นๆก็เปลี่ยนเป็นบูดบึ้ง พวกเขาตัดสินใจว่าจะไม่เปิดเผยความจริงไปมากกว่านี้ เล่ยหญิงตอบกลับด้วยสีหน้าเพิกเฉย ดงต้นไม้เหล็กคือผลผลิตของคนงานตระกูลเล่ย ทำไมข้าจะต้องยกมันใส่จานเงินจานทองให้ตระกูลหลินด้วยเล่า ในโลกนี้ไม่มีอะไรได้มาเปล่าๆเช่นนั้นหรอก เมื่อได้ยินประโยคที่ว่าหลินเขินและคนที่เหลือยิ่งเดือดดาลขึ้นไปอีก นิสัยใจคอของคนตระกูลเล่ยนี่ช่างยกย่องเสียจริง จากนี้เป็นต้นไปดงต้นไม้เหล็กแห่งนี้ตกเป็นของพวกข้าตระกูลหลินแล้ว หากข้องใจอะไรเจ้าสามารถคุยกับข้าแบบตัวต่อตัวได้โดยตรง หลินเซี่ยวข่มขู่ด้วยสายตาเยือกเย็น เจ้ากล้าเหรอ พอได้ยินสีหน้าของเล่ยหญิงและพรรคพวกก็ตึงขึ้นอย่างเห็นได้ชัด อย่างไรพวกเขาก็นึกออกว่าหลินเซี่ยวมีพลังระดับเทียนหยวนจิ้งขั้นกลาง จึงทำได้เพียงกลืนความโกรธลงคอ ถึงพวกเขาจะต่อสู้ในตอนนี้ก็คงจบด้วย ก็คงจบลงด้วยความพ่ายแพ้ เฮ้อในเมื่อตระกูลหลินอยากได้ดงต้นไม้เหล็กจนตัวสั่น พวกข้าจะมอบให้ก็ได้ ช่วยดูแลด้วยก็แล้วกัน เพราะสุดท้ายทั้งหมดก็ต้องกลับเป็นของตระกูลเล่ยอยู่วันยังค่ำ เล่ยหญิงจ้องมองหลินเซี่ยวและพรรคพวกด้วยแววตาชั่วร้าย ก่อนจะหัวเราะเยาะออกมา พวกเขารีบโบกมืออำลาอย่างไม่รีรอ ขณะที่มองตามหลังเล่ยหญิงและคนที่เหลือ สีหน้าของหลินเซี่ยวและผู้คุมกันก็ยังไม่ดีขึ้น ความเสียหายที่เกิดขึ้นกับดงต้นไม้เหล็ก อาจทำให้ผลผลิตของต้นไม้ลดลงไปอย่างมหาศาล ไอสารเลวพวกนั้น สีหน้าของหลินเขินเดือดพล่าน ปากขมุบขมิบสาปแช่ง หลินเซี่ยวถอนหายใจเบาๆกล่าวว่า ไปสำรวจต้นไม้เหล็กรอบๆกันเถอะ จะได้ตรวจสอบความเสียหายที่เกิดขึ้น ขอรับ พอได้ยินคำพูดของเจ้านาย ผู้คุมการตระกูลหลินก็กระจัดกระจายตัวกันออกไปอย่างรวดเร็ว บ้างก็แยกย้ายเข้าไปในดงต้นไม้เหล็ก จากนั้นราวสองเครื่องของการสำรวจ ทั้งหมดก็กลับมารายงานถึงสิ่งที่ค้นเจอ ถึงการรายงานของผู้ติดตามจะทำให้สีหน้าของหลินเขินและหลินเซี่ยวแย่ลงกว่าเดิม แต่พวกเขาก็ต้องยอมรับความจริง หลินตงที่ยืนถัดไปก็ขมวดคิ้วเช่นกัน ยังดีที่มีต้นไม้เหล็กที่โตเต็มวัยหลงเหลืออยู่ในดงต้นไม้เหล็กบ้าง ถึงอย่างไรการสูญเสียที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ก็คือการที่ตระกูลเล่ยได้ใส่ยาพิษลงไปในดินเรียบร้อยแล้ว ดังนั้นถึงพวกเขาจะพยายามปลูกต้นไม้เหล็กในอนาคต ผลผลิตที่ได้ก็คงจะลดลงอย่างมหาศาล เออ กลับไปรายงานท่านพ่อเกี่ยวกับเรื่องที่เกิดขึ้นกันเถอะ ท่านหวนแหนดงต้นไม้เหล็กอย่างยิ่ง ถ้ารู้เรื่องนี้เข้าจะต้องโกรธจัดแน่ หลินเซี่ยวถอนหายใจพลางกล่าวกับหลินเขิน ใช่ หลินเขินยิ้มอย่างเจ็บปวด พลางพยักหน้า หลินตงมองสีหน้าของผู้ใหญ่ทั้งสอง ที่โกรธแค้นและคนผิดหวังไปตามๆกัน เขาถอนหายใจอย่างเงียบๆ การกระทำของตระกูลเล่ยในวันนี้ช่างเลวทรามจนเขาพูดไม่ออก ข่าวนี้มาถึงในตระกูลหลินไม่ช้า ทันทีที่รู้หลินเจิ้นเทียนก็นำชายกลุ่มหนึ่งไปสำรวจดงต้นไม้เหล็กด้วยตนเองอีกครั้ง จังหวะที่ชายชราจ้องมองผืนป่าที่เสียหายและโชยกลิ่นเหม็นเน่าไปทั่ว สีหน้าก็เปลี่ยนเป็นมืดครึ้มลงจนน่ากลัว หลินตงนั่งลงตรงหน้าผามองไปยังลานกว้าง ในดงต้นไม้เหล็กมีเสียงคำรามอันโกรธขึ้นของหลินเจิ้นเทียนที่แผดก้อง จนแม้แต่เขาที่ยืนอยู่จุดสูงสุดตรงนี้ยังสามารถได้ยินอย่างชัดเจน เขาอดตัวสั่นน้อยๆไม่ได้ นี่เป็นครั้งแรกที่เขาเห็นท่านปู่โมโหมากขนาดนี้ ดูเหมือนว่าครั้งนี้ตระกูลเล่ยจะล้ำเส้นไปมากจริงๆ ช่างน่ากลัวนัก คนที่นั่งถัดไปด้านข้างก็คือชินฐาน นางเลียริมฝีปากพร้อมพึมพำเบาๆ ครั้งนี้นางติดตามมากับหลินเจิ้นเทียนและคนอื่นๆด้วย หลินตงหลุดขำออกมา ก่อนที่จะยืนขึ้นและกล่าวว่า ไปเดินดูให้ทั่วกันเถอะ ข้าเชื่อว่าท่านปู่ยังไม่หายโกรธเร็วๆนี้เป็นแน่ คงจะดีกว่าถ้าให้ท่านพ่อและคนอื่นๆอยู่รอบหน้า ก็ดี ชินฐานพยักหน้าตอบรับด้วยรอยยิ้มกว้าง หลินตงให้ชินฐานนั่งบนหลังเสี่ยวเยี่ยน ขณะที่เขาเดินนำทางลึกเข้าไปในดงต้นไม้เหล็ก ดงต้นไม้เหล็กแห่งนี้มีพื้นที่ครอบคลุมไปทั่วบริเวณผืนป่าขนาดใหญ่ สภาพแวดล้อมงดงามเป็นธรรมชาติ หากไม่มีกลิ่นเน่าเหม็นพวกนั้นแล้วล่ะก็ ที่นี่คงจะเป็นบ้านพักตากอากาศที่แสนงดงามเป็นแน่ ดงต้นไม้เหล็กมีดินดำซึ่งลักษณะพิเศษจำเป็นต่อการปลูกต้นไม้เหล็ก เคยมีคนบอกว่าเมื่อนานมาแล้ว พื้นที่บริเวณดงต้นไม้เหล็กเคยเป็นภูเขาไฟมาก่อน ดินดำทั้งหมดนี้เกิดจากการระเบิดของภูเขาไฟ ตอนนี้ภูเขาไฟที่ว่าหายสาบสูญไปแล้ว ดินดำจึงนับเป็นทรัพยากรที่หายาก ในเมื่อพวกตระกูลเล่ยทำลายดินพวกนี้ไปแล้ว ข้าจึงเกรงว่าผลผลิตในอนาคตของต้นไม้เหล็ก คงจะดิ่งลงเหวตามไปด้วย นี่เป็นเหตุผลให้ท่านปู่โกรธมากถึงเพียงนี้ท่ามกลางป่าไม้อันเงียบสงบ หลินตงค่อยๆอธิบายให้เด็กสาวข้างกายฟัง อ้อเชียงฐานพยักหน้าเบาๆ นางมองสำรวจไปรอบๆ และกล่าวว่า อุณหภูมิในนี้สูงกว่าด้านนอกมาก หืม หลังจากที่ได้ยิน หลินตงถึงกับตกตะลึง ถึงจะพยายามสัมผัส แต่กลับพบว่าตัวเองไม่สามารถรับรู้ถึงความร้อน แต่จู่ๆเขาก็นึกออก อาจเป็นเพราะความเย็นในตัวชินฐาน จึงทำให้นางอ่อนไหวกว่าอุณหภูมิรอบตัวมากกว่าคนอื่น เคยมีภูเขาไฟมาก่อนหรือ แต่ความชื้นในนี้ค่อนข้างสูงนะเจ้าคะ มันมีความร้อนได้อย่างไรกัน ขณะที่นางตั้งคำถามล่าสุดขึ้น หลินตงที่กำลังงุนงงก็พึมพำกับตัวเองเบาๆ นั่งยองๆกำดินดำขึ้นมาด้วยมือขวา ช่วงเวลาที่สัมผัสเข้ากับดิน จู่ๆร่างเขากระตุกแววตาปลื้มปิติปรากฏขึ้น มีพลังหยานซุกซ่อนอยู่ใต้พื้นดินแห่งนี้ หลินตงคว้าดินดำขึ้นมา พลันรับรู้ได้ถึงพลังงานบางอย่างที่ส่งผ่านฝ่ามือขวา ตรงเข้าหาหินลึกลับของเขา มีกระแสลมบางเบา ถูกปล่อยออกมาจากดินดำก้อนนั้นและหินใต้ฝ่ามือของเขากำลังดูดซับมัน ถึงแม้จะมีเพียงเล็กน้อย ทว่ากลับให้ความรู้สึกร้อนแผดเผาดังแสงของดวงอาทิตย์ นับเป็นสิ่งที่ต่างกันอย่างสิ้นเชิงกับพลังหยิน สิ่งนี้คือพลังหยาน และมันมักถูกดูดซับโดยผู้ฝึกพลังระดับเทียนหยวนจิ้งขั้นปลายเท่านั้น เป็นไปได้อย่างไรกัน หลินตงงุนงง ดินพวกนี้บรรจุพลังหยางไว้เพียงเล็กน้อย ถ้าเขาไม่ได้ครอบครองหินลึกลับ ก็ไม่มีทางค้นพบพลังพวกนี้อย่างแน่นอน ทว่าอย่างน้อย พลังนี้ก็มีอยู่จริง เด็กหนุ่มเงยหน้าขึ้น มองลึกเข้าไปในผืนป่าตรงหน้า สองคิ้วผูกติดกัน เขาเดินลึกเข้าไปกว่าร้อยก้าว กำดินดำขึ้นมาอีกหนึ่งกำมือ ยิ่งข้าก้าวลึกมากเท่าไหร่ พลังหยางในดินดำก็จะยิ่งแข็งแกร่งมากขึ้นเท่านั้น หลังจากที่รับรู้ถึงการเปลี่ยนแปลง หลินตงก็ยิ่งงงเข้าไปใหญ่ ถึงแม้พลังหยางจะเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ ถ้าเทียบกับเมื่อกี้ ทว่าเขาไม่เคยได้ยินมาก่อนว่า มีที่ดินผืนไหนมีพลังหยางซุกซ่อน นี่คือที่แรกที่เขาค้นพบ หรือว่าใต้ผืนดินนี้มีต้นกำเนิดพลังหยาง พลังหยางจึงถูกส่งออกมาปะปนอยู่กับดิน แววตาของหลินตงส่องประกาย เขาย่ำเท้าลงบนพื้นเบาๆ ดูเหมือนว่าจะมีสิ่งเร้นลับซ่อนอยู่ในดงต้นไม้เหล็กแห่งนี้เสียแล้ว